Do you feel the vibes?
ดีค่ะทุกๆคนพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ เราจะไปตะลุยตลาดเมืองใหม่นะคะวันนี้เราจะกินหมูกระทะแล้วก็กุ้งกระทะ ไปกันเลยค่ะ กันแล้วไปกันแล้วไปเที่ยวตลาดเมืองใหม่ ถึงตลาดเมืองใหม่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าเราจะซื้อร้านไหน ผักถูกๆ ซื้อหมูแล้วซื้อหมู เอานี่อ่ะ
บอกว่าเดี๋ยวรอหมูมันมาก่อน
เอานี่เกิ่งโลเจ้า นี่หมู เก็บ
ต้องรอของแยกมาตั้งแต่
หมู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  หมูแล้วเดี๋ยวไปดูกุ้งก่อน กุ้งกุ้งกุ้งเอาร้านไหน เอาแบบไหนวันนี้ กุ้ง นี่ มีหอยแครงด้วย
สองห้ามีนะ
เอาอันไหนดีโอ้ตัวโตโต ตัวโตโต หมูเอาไหนดี
อ๋ออร่อย
หมู เยอะแยะเลย มีปูด้วย เอาไหนดี นี่สามร้อยร้อยแปดสิบ
ร้อยสิบร้อยเก้าสิบ ร้อยสิบนี่แหละ
เนี่ยเหรอ เอานี้แล้วกัน หมูเอานี่
ร้อยหกสิบแบบนี้
ตัวใหญ่ก่อน
เลือกเอา เอาละ
ไหน กุ้งอย่างหมู
ไปเถอะ
มีอะไรดีพี่
เอากุ้ง
อยากได้ไหนพี่ยกเว้นร้อยเก้าร้อยแปดสองร้อยนะที่เลือกไม่ได้ แล้วอื่น แน่นอนถ้าสองร้อย แต่แปดร้อยเก้าสองร้อยนี่เลือกไม่ได้ อ่ะตามได้เนี่ยคือเลือกได้เนาะแต่อื่นเลือกได้การตั้งหัวเลือกได้ แต่อื่นเลือกได้หมด
ถ้าเอาน่ะ
ไม่ได้ถ้าเอาตัวนั้นก็จับเลย แต่มันพุ่งใหม่หมดนะพี่
เอานี่ดีกว่า
อืม
เอาเท่าไหร่พี่
เอาสักร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ตัวใหญ่คะเอาตัดหัว
ได้อยู่ โอ้ บอนี่บอนี่สวย
กี่บาทอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
เนี่ยมันนัก
นักเลยจ้ะไปกินหลายๆวัน
เลย
อุ้ยเยอะแยะเลยร้อยแปดสิบบาทถูกมาก ตอนนี้ได้กุ้งแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อผัก
ไม่เอา
ยี่สิบยี่สิบบาท เอาไหนดี เอากล่องนี้ก็ได้จ้ะ แล้วก็เอาอย่างอย่างเดียว บัตรแตง
แตงกวางเก้าบาท
ยี่สิบยี่สิบ
เอาผักขนาด
<laughs> เยอะๆค่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะ
อืม
ขอแค่มีกุ้ง กุ้งเน้นๆ กุ้งเน้นๆ แล้วก็หมูสามชั้น วันนี้เราจะลดน้ำหนักนะคะทุกคน
อืม
มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ไหนดูซิดูซิ
ไม่สุกค่ะ
<laughs>
ไม่กิน
มากินด้วยกันนะคะทุกๆคน เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนมากินด้วยกัน หมู หมู
หมูกระทะ
อันนี้ก็หมู นี่ก็หมู แล้วเราก็มากินหมู มากินด้วยกัน
หมู
อ้ำ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
แง่ ไหนดูดิอ้ำ อ้ำ อ้ำ อาบ หมูกินหมูเข้าไปแล้วนะคะ
อืม
อุ้ย น่ากินมากทุกคน โอ้โหหมู เน้นๆ มาค่ะ มากินหมูด้วยกัน นี่ เน้นๆ ร้อนๆเลย แป๊บหนึ่ง ร้อนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน โอ้ อืม กุ้ง
กุ้งอ่ะ น้องกุ้ง น้องกุ้งค่ะน้องกุ้ง
น้องกุ้ง
น้องหมูไม่ใช่เหรอไม่ใช่น้องกุ้ง น้องกุ้งนี่ผัว
<laughs> เรากลับยากก่อน กุ้ง อ้าว กระเด็น